ดีนะให้เลี้ยงเป็ด
ไก่อะไรวะเนี่ย
ก็ห่านเขาก็มี
อืม
Search ดูซิล
ถ้าแก่
ห่าน
ซิลกี้
มันกิน
ห่านห่านของผู้จัดการ
เมกา
นะ
ถ้าแก่มันกินผู้ผู้จัดการกินเป็ดกินห่านด้วย
แถวบ้านเรามีขายไหมแต่เนี้ย
ตอนเช้าไปไปตลาดผมต้องแวะไปเอาห่านนะ
แถวบ้านเราแถวเนี้ยไม่มีเลยมีแถวนครปฐม
ผมจะให้เขาเกลี่ยมาให้
นะ
เออ
แถวนครปฐมใช่ไหมเนี่ย
ดำ
ฟาร์มอยู่นครปฐมอยู่ลาดลี
ประกาศของเขาหรือว่า
อ๋อฟาร์มไก่นี้นะ
ปอกเอานั้นมันออก
อืม
แต่ต้องไปฉีดน้ำล้างนะ
อืมใช่
ยา
ไอ้นี่ไปเอามามันก็ไม่ได้เป็นฟาร์มนะก็เป็นแบบเป็นเขาชอบเลี้ยงเนี้ยเขาไปเอามาคู่หนึ่ง
ไม่ตายมาไม่กิน
อ๋อเหมือนว่า
พอคู่หนึ่งเขาก็เพาะแล้วเขาก็
ไก่
อ่า
ไก่ก็ขายหมดแล้วไก่
ผสมสีขึ้นมา
อืม
ไก่ก็ขายไป
ผมเคยเห็นอยู่ในเน็ตนะมีอยู่
ไก่ลูกแม่เรียกสั่งขายเป็นลูก
ไก่ ขนโคตรเยอะเลยตัวเล็กเอง
ก็ไม่มีตอนขึ้นมาเลย
อืม
นี่มันเลี้ยงตัวเดียวไงมันเลยสมบูรณ์มันเลยแข็งตอนเอามาใหม่ๆยังไม่
เหรอ
นะ
เอามาเดือนครึ่ง
กินดีไก่หวาน
อืม
แต่นี่ก็ยังยังเด็กอยู่
ตอนนี้วันนี้เบิดแล้ว
อืม
เนี่ยเดี๋ยวถ้าหัวแตกหมดก็จะกลมเป็นลูกบอลสองลูก
อ๋อตรงหัวเขานี่ก็จะกลมๆใช่ไหม
กลมเหมือนตรงตูด
อันนี้เหมือนเหมือนขนยังไม่ขึ้นทั้งหมดนะนะ
ข้างในยังเป็นแบบอย่างเงี้ยเต็มเลย
เป็นขนบัวอยู่
สามลูก
เป็ดมันกินไม่ทำยากขน
อืม
ดึงนะ
ไม่เคยเห็น
เด็ด
คือเคยเห็นในในอินเทอร์เน็ตแหละเคยเห็น <laughs> แต่ตัวจริงเป็นๆนี้ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละ
เอาไปคนประจำ
เอามันมาตั้งแต่เล็กๆถามพวกกันเอามาเลี้ยง
นะ
ไม่เอาเลย
เอาเป็ดเอาไก่
มันก็ตอนตอนเล็กๆมันเป็นยังไงเป็นเหมือนไก่เราไหม
ไม่มันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เล็กอะ
มันเป็นอย่างนี้เลย
ขนมันก็
อืมด้วย
อ้าวเหรอ
แต่ตัวเท่าเนี้ย แต่ขนก็แบบ
อ๋อ
ที่ได้อยู่นี่หกตัว
ก็ปุยมาตั้งแต่เล็กแหละตอนเล็กๆเขาก็ปุยเป็น
คน
แล้วเป็ด
อืม ก็ปุยอย่างนี้มาเลยตั้งแต่เล็ก
ลอกอะไร
เหมือนหมานะ <laughs> นิสัยใจคอเหมือนหมาขี้สงสัย อืมนี่ฮะ อยากลงไปข้างล่างวะ จะตอดไหมไม่ตอด
ขี้อ้อนติด
อืม เหมือนชอบเล่นเนาะ
แต่เหมือนก็เลี้ยงอยู่คนเดียวมันก็ติดอยู่คนเดียว
เออ ก็ร้องมันไก่นี่หว่า
ร้อง แต่โตเป็นสาวก็ไข่
เหรอ
ก็ไข่นี่แหละแต่ว่าไม่มีเชื้อไง
เอาแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวผู้ตัวเมีย
มันจะดูมาตั้งแต่เล็กอันนี้ดูดูทรงมันดูทรงมันดูหูตัวเมีย
เอาเหรอ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย อันนี้ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
แล้วถ้าเป็นตัวผู้เป็นยังไงวะเนี่ย
ตัวผู้ก็จะหงอนไง
เหรอ
ตรงเนี้ย
อ๋อมีหงอนด้วย
อ่าตรงเนี้ยจะเป็นแบบ
หงอนตรงตรงจมูกอะนะ
ตะง้อยตะน้อยหนึ่ง
อ๋อ แต่อันนี้ไม่มีหงอนใช่ไหมไอ้ตรงตรงจมูกเขาเนี่ยนะ
แล้วหูมันจะดำ ใช่ใช่มันก็เหมือนไก่เราแต่ว่าจะมีออกมาน้อยออกมาก้อนนึงแต่ก็จะออกมาถ้าสมมติไอ้สีนี้ก็จะเป็นออกมาเป็นตุ่มๆดำๆ
อืม อ่า อ่า
แต่ถ้าสีขาวก็จะออกมาเป็นแดง
อ๋อ เออว่ะ
ๆและทรงมันจะยาวกว่าถ้าตัวเมียทรงมันจะออก
ป
กลม้ๆ
อมๆนะ ตัวเมียก็จะออกมาป้อม
ป้อมๆนิสัยก็ไม่ไม่ค่อยก้าวร้าวไม่ค่อยดุดัน
ๆ อืม
แล้วร้องมันก็ร้องเหมือนไก่ไก่ตัวเมียเราอะก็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 
อ่า เออ
ร้องเหมือนจะไข่อะ ถ้าตัวผู้ก็น่าจะขันเลยมั้ง
อืม
ก็เหมือนไก่
อ่า ดูแล้วอึดอัดแทนถ้าหน้าร้อนจะเป็นยังไงวะเนี่ย แต่ดูแล้วก็ไม่อันนั้นอะเนาะ
มันก็ไม่ได้ขนมันออกฟูๆนะแต่ถามว่า
อืม
แต่ชอบเนี่ยชอบอยู่กับพัดลม
มือ อืม มันคง
ถ้าคนนอนดูโทรทัศน์ก็มาแล้ว
มันคงร้อนมันละมั้ง นิ้วห้านิ้วไง ไก่มาจากอเมริกาเหรอ
มันจะมีไก่ญี่ปุ่น
อ๋อ
เริ่มแรกเลยที่เขาเอาเข้ามาไก่ญี่ปุ่น
อืม
แต่ขนจะไม่ขนาดนี้ แล้วก็มี ของโปแลนด์มั้งโปแลนด์จะเป็น
อืม
ขนย้อนอ่ะ
อืม
แต่อันนี้คนอเมริกา
ก็
แล้วสีนี้ถ้ากว่าจะผสมมาได้ก็ยากเหมือนกัน
อ๋อเหมือนว่าสีนี้เขาตลาดเขา
ใช่ใช่
ราคาแพงไหมครับ
เมืองนอกต้องการมาก
อืม
ธรรมดาก็จะเป็นสีขาว
อืม
สีส้มสีดำ
มีสีส้มด้วยเหรอ
อืม ส้มเหมือนไก่ไข่เราอะ
อ๋อ
แต่จะส้มนวลกว่า
เสียงก็เหมือนไก่อะเนาะ
มันก็ร้องเหมือนก็ไก่อะ
แล้วเหมือนนก ให้ผมคิดว่าเป็นนกนะฮะดูแล้ว ขนปุกปุยมากเลย
<laughs> อยากลง
โดดลงได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่ได้
กลัว
กลิ่นอะไรอ่ะ
โอ้ตายเลยเหรอ
ไม่เคยเห็น อย่าลงไปนะเว้ยแมวนะเว้ย
แมวน่ะ
เห็นแมวมั้ยนะเห็นแมวมั้ยนะ แมวแมว ย่ำเอานะมันลงไปอ่ะ
เขาเลี้ยงเป็นหมู่บ้านเลยนะ
ตัวก็ไม่ได้อ้วนเท่าไหร่เนาะ
ยังไม่โต
นะ
เป็นสาว